เทศไทยนะครับ เป็นคนไทยคนเดียว ที่กษัตริย์เบลเยียม แต่งตั้งให้เป็นอัศวิน เพราะฉะนั้นนี่คืออัศวินกษัตริย์เบลเยียมคนเดียวในประเทศไทย
เมื่อเมื่อประมาณ ปลายปลายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์เก้าเอ๊ะศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อ่าฮะศูนย์แปด ปลายปลายธันวาผมไป ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะ ตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันนึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็นสี่ห้าสิบปีเลย กินกินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบตัวเปิดเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า เอ่อมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย เอ่อก็ไป ทำ ไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว เอ เอฟ พี อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้า ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่า กว่าจะได้ผ่าประมาณจองโรงพยาบาลไปผ่าที่จุฬาก็ประมาณปลายปลายเดือน กุมภาก็ถือว่าเร็วฮะสองเดือนนั้นผ่า แต่ช่วงนั้นมันหมอข่มขู่ผมจนน่ากลัวมากหมอคุณห้ามเดินผมจะไปเดินไปอเมริกาบอกคุณไม่ต้องไปไหนเลย คุณเวลานับ เดือนสองเดือนเองไม่ได้เป็นหกเดือนนะถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะไปเลยก็ได้ พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อก็แล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวกลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพิเชษมาประมาณเขาก็จะว่า เจ็ดถึงแปด เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้ ผมผมถ้ารู้ว่าพิเชษจะยินยอยินยอผมอย่างนั้นผมคงไม่มาวันนี้นะฮะ ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วก็ พวกเราก็ช่วยกันกระจาย บิมต่อไปผมว่าได้ช่วยชีวิตมนุษย์ด้วยกันสำหรับผมนี่ผมก็
ครับ
คงคงจะ ฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณสองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันอ่ามันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไรนะฮะ
ขออนุญาตว่าถ้า ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กับอาจารย์พิเชษฐ์ กรุณาแวะไปที่ห้องแลบผมนิดนึง คือผมผมค่อนข้างที่จะยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่า ผมได้พัฒนาวิธีการตรวจโรคตับและมะเร็งตับได้ค่อนข้างง่ายมาก คือเจาะจากเลือดนะจะช่วยดูได้ค่อนข้างดีมากแต่นี้ทำไมผมมีความความคิดว่าไอ้จุดๆพวกนั้นเป็น fibrosis หรือเป็นที่เราเรียกว่า fibrosis เพราะว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าขบวนการของการที่จะเป็นมะเร็งตับเนี่ยมันจะมีอยู่สอง step ใหญ่ๆ step ที่หนึ่งคือ step ของการที่ได้เราได้รับเชื้อไวรัสหรือได้รับแอลกอฮอล์ สองอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดขบวนการ ตามมาคือขบวนการตับแข็ง ตับแข็งคือ fibrosis นะฮะแล้วการที่เกิด fibrosis เสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขาจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็น cancer หรือยัง เหมือนกับมันเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งของการที่จะเป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นที่หมอพูดบอกว่าพี่มาหาผมเร็วขนาดนี้ดีมากเลยนะพี่แค่หนึ่งวันก็มีผลต่อชีวิต ถ้าสามารถตรวจได้นะฮะ แล้วก็ที่ผมอยากจะตรวจเลือดด้วยเนี่ยเพราะว่า biomarker ตัวที่ผมพัฒนาขึ้นเนี่ยมันสามารถบอกถึงว่าความรุนแรงของโรคเป็นยังไง แล้วรักษาไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเนี่ยระดับมันก็จะลดลงลดลงลดลง
ความมั่นใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราพบตอนหลังๆเราพบว่า อันนี้ความรู้ใหม่นะฮะ สำหรับคนที่ต้องการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ Operation บิม สำหรับคนที่เป็นกำลังต่อสู้ ต้องการมีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขนะฮะกับอาการของมะเร็งนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถที่จะ ไปจับเหล็กจับเหล็กออกจากเลือด ได้อย่างฉมังมากๆแล้วก็มีข้อมูลบอกว่า เซลล์มะเร็งในร่างกาย มันเจริญเร็วกว่าเซลล์ปกตินั่นคือสาเหตุที่มันขยายไปเรื่อยๆแล้วไปเบียดเบียนเซลล์อื่นๆในร่างกายนะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ไม่มีเซลล์ปกติที่ที่ทำงานได้อย่างปกติ การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มันรวดเร็วกว่าเซลล์ปกติก็โดยอาศัยธาตุเหล็ก เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อเราสามารถไปจับเหล็กออกจากเลือดเราก็ไปเอาอาหารที่ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติ ออกไปเพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็เจริญเร็วพอๆกับเซลล์ปกติ เพราะไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับทีนี้ครั้นเมื่อเซลล์มะเร็งการที่มันขยายการที่อาการแย่ลงได้ก็เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันเจริญเร็วเร็วใช่ไหมฮะ เมื่อมันไม่เจริญเร็วกว่าเซลล์ปกติมันก็คงจะลดขนาดอยู่ตรงนั้นอะอยู่ขนาดอยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้ นอกเหนือจากตรงนี้พวกเราก็รู้ใช่ไหม Operation BIM ของเราทำอะไรนะ สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวมีอะไรมากขึ้นนะ interleukin ทูมากขึ้นซึ่งก็ตัวนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยกลายเป็น เป็นนักฆ่า นักฆ่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เป็นเม็ดยังเป็นเม็ดเลือดขาวจะกลายเป็นเป็น macrophage ซึ่งคือหมายความว่าไปติดอาวุธให้กับเม็ดเลือดขาวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมของร่างกายซึ่งก็คือเซลล์มะเร็งนะฮะเดิมทีมันเป็นเซลล์มนุษย์นี่แหละเซลล์เดียวกันเนี่ยแต่มันก่อกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็มีการมีการผิดเพี้ยนผิดแผกไปแล้วก็กลายเป็นเซลล์ผิดปกติเพราะฉะนั้นไอ้เม็ดเลือดขาวซึ่งมีความแข็งแรงมากขึ้นในตรงนี้จากการที่กระตุ้นด้วย Operation BIM เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ไปควบคุม เซลล์มะเร็งทั้งหลายแหละแล้วมันจะค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิด ถ้าหากว่าไอ้ เม็ดเล็กๆไอ้ก้อนเล็กๆในตับพวกนั้นมันจะหายไปสักวันหนึ่งคุณจิรกิจคงจะไม่มาต่อว่าผมนะ Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ